สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายนะคะ วันที่ 9 มกราคม 2568 ค่ะทุกคนค่ะวันพฤหัสบดี ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจอเด่นวิ่งลูดค่ะ แยกรอบเช้าและรอบบ่าย ส่วนท่านไหนไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้นะคะเผื่อชอบก็ค่อยตามไม่ชอบก็ผ่านค่ะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะใจจะพาทุกท่านไปดูวันที่ 8 ก่อน ว่าเข้าหรือหลุดว่าท่านจะชอบหรือไม่จะตามต่อหรือไม่นะคะสำหรับวันที่ 8 นะคะ ทุกท่านก็จะให้เด่นรอบเช้า 7 และ 6 เด่นรอบบ่าย 0 และ 9 วันนี้มาเข้าคู่ตัวเด่นของรอบบ่ายนะคะ ทุกคน เด่นรอบบ่าย เด่นรอบเช้ามา 4 0 9 2 5 พี่น้องมาเข้า 0 9 พี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันมาเลข 9 นะคะ ทุกคนรอบเช้า รอบบ่ายใจให้ 0 และ 9 มา 0 7 8 7 9 เข้าคู่ตัวเด่นค่ะทุกคน 9 7 7 9 นะคะ ทุกคนค่ะ ได้บ่เนาะพี่น้องน่าจะได้กันอยู่นะคะ ทุกคนแต่มารอบบ่ายเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันรอบบ่ายก็มา 9 วันนี้เลข 4 หลุดทั้งเช้าและบ่ายพี่น้อง เอาไปลุ้นต่อค่ะพี่น้องคะวันที่ 9 นะคะสำหรับวันที่ 9 จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้รอบเช้าเจได้อยู่ที่ 9 และ 8 มาดูความน่าจะเป็น 90 99 95 94 92 98 8 ค่ะ 80 85 84 82 81 86 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 0 และ 9 ค่ะ 0 นะคะ 08 05 00 07 01 02 9 ค่ะ 90 99 98 95 97 94 ค่ะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 9809 นะคะ ทุกคนวันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลนะคะ ทุกคน 9 เบิ้ล ถ้าชอบเบิ้ล 99 ก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็รอดูเลขเบิ้ลประจำวันนะคะเผื่อชอบ มาดูคู่ตัวเด่นค่ะ 9809 90 99 80 89 98 นะคะ 0 กับ 9 รอบบ่าย 08 90 99 98 นะคะ FC ค่ะนี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่าย FC ท่านไหนชอบคู่ไหนอย่าลืมไปแล้วกลับนะคะทุกคน ทีนี้นะคะเรามาดูเลขเด่นประจำวัน เจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ได้รับชมเหลือรอบละ4คู่ เลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีอยู่ที่5กับ0เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55เลข5และเลข0นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ เด่นรอบเช้าอยู่ที่9และ8เด่นประจำวันอยู่ที่5และ0เป็น 9559 9009 ติดคู่ตัวเด่น 9009 นะคะ8ค่ะ 8558 8008 ติดคู่ตัวเด่น 8008 0 กับ 9 ก็เป็น 0550 00 ติดเลขเด่นประจำวัน 0550 นะคะ9ค่ะ 9559 9009 ติดคู่ตัวเด่น 9009 นะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ FC ค่ะมีคู่ไหนที่ชอบไหมคะ ชอบ FC ก็สามารถตามได้เลย ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเช่นกันนะคะสำหรับคู่ที่ใจจับให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือเป็นการจับคู่ระหว่างเด่นรอบเช้า เด่นรอบบ่าย สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน ถ้าท่านไม่ชอบท่านสามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบนะคะ ค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP นะคะ เช้าบ่ายวันที่ 9 มกราคม 2567 ใจก็ 68 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC ทุกท่านโชคดีค่ะโชคโชคมันๆกันสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ